ป้าแว่นหรือว่านางบังออนวันน้อยประธานกลุ่มแม่บ้านเกษตรทำน้ำพริกป้าแว่นวัย หกสิบสอง ปี เดิมก็เป็นชาวนาทำเกษตรทั่วๆไปอย่างเช่นเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เหมือนชาวบ้านทั่วไปครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนักจึงผันตัวเองมาประกอบอาชีพตำน้ำพริกขายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และด้วยรสชาติที่อร่อยถูกใจนักชิมน้ำพริกของป้าแว่นจึงเป็นสินค้ามีหน้ามีตาของชลบุรี แม้ป้าแว่นจะเป็นชาวบ้านระดับรากหญ้าการศึกษาไม่สูงมากนักแต่ด้วยความที่เป็นคนมุ่งมั่นใฝ่รู้พยายามที่จะพัฒนาตัวเองไม่หยุด ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ป้าแว่นได้ตั้งกลุ่มอาชีพน้ำพริกปรุงรสขึ้นมามีสมาชิก สามสิบหก คนส่งน้ำพริกเข้าประกวดสินค้าโอท็อปโดยพัฒนาสินค้าให้ได้ทั้งรสชาติอร่อยและไม่ละเลยเรื่องของมาตรฐานการผลิตและบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามซึ่งมักเป็นปัญหาของผู้ผลิตระดับชุมชนทั่วไปแต่ป้าแว่นก็ตระหนักเรื่องนี้ด้วยทำให้ได้รับรางวัลโอท็อปห้าดาวเป็นคนแรกของจังหวัดชลบุรีจากกรมพัฒนาชุมชนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้ติดต่อมาอีกสองครั้งรวมแล้วเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาวสามสมัยซ้อน ป้าแว่นอธิบายถึงเคล็ดลับของความอร่อยของน้ำพริกก็คือใช้วัตถุดิบสดใหม่ไม่มีสารเคมีทุกอย่างต้องเป็นของแท้นำมาจากจังหวัดชลบุรีรสชาติก็กลมกล่อมเผ็ดกำลังดีส่วนผสมแต่ละชนิดต้องลงตัวไม่มากหรือน้อยเกินไปการตำต้องมีสมาธิที่แน่วแน่และที่สำคัญต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่จะปรุงแต่งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาเสมอ
จะตำให้อร่อยแล้วก็ตำแบบ ไม่ต้องชิม
ครับ
มันต้องนิ่งใจต้องนิ่งนะต้องใจจะต้องนิ่งคือสังเกตได้สังเกตไหมป้าจะไม่ได้ชั่งตวงวัด
ครับ
หยิบมาใส่เลยหยิบไอ้นู่นมาใส่ไอ้นี่มาใส่แล้วก็ตำสี่ตำห้าไปแค่นั้นเอง
ครับ
เอออันนั้นมันหมายถึงว่า มัน ใจเราใจเรา ใจสั่งใจมันสั่ง
ป้าแว่นทิ้งท้ายถึงความหวังในอนาคตโดยแบ่งเป็นสองด้านคือหนึ่งด้านการตลาดอยากจะเพิ่มจุดขายให้กระจายไปทั่วห้างสรรพสินค้าต่างๆให้มากยิ่งขึ้นรวมถึงอยากให้สินค้าก้าวไปสู่ตลาดต่างประเทศโดยเฉพาะตลาดจีนและสองด้านของชุมชนโดยอยากให้น้ำพริกของป้าแว่นมีส่วนช่วยให้บ้านเกิดในจังหวัดชลบุรีพัฒนาเป็นชุมชนเข้มแข็งทั้งในด้านของแหล่งสร้างอาชีพและเป็นแหล่งศึกษาดูงานเพื่อการพัฒนาอาชีพต่อไปครับพิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน